Hello what's up guys อยู่กับผม TX Bon Ball นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship เรือที่คุณเห็นอยู่นี่คือรูปทรงเหมือนอะไรเอ่ย เหมือนช้างหรือเปล่า หรือว่าเหมือนอะไรครับ นะเหมือนอะไรเหมือนอะไร มันก็คือเรือกิจกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อคราวที่แล้วที่เราเล่นกันแล้ว มันต้องใช้เงินเติมนั่นเองสำหรับเจ้า PAN SPATIAL REDRUM นะฮะสำหรับ PAN SPATIAL REDRUM เป็นเรือพิฆาต นะฮะที่ครบทุกด้านโจมตีระดับป้องกัน อาวุธ stealth เป็น destroyer ที่แม่งสมชื่อ destroyer จริงๆ แต่มันเสียอย่างเดียวคือมันต้องเติมราคา 1,500 นะฮะ เมื่อฤดูกาลครึ่งเดือนที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครพลาดไปไม่ได้เติมก็มาดูคลิปของผมแล้วกัน ก่อนไปดูฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้มันบอลทำคลิปต่อนะฮะสำหรับซุปคราวที่แล้วก็ขอบคุณซุปหอยหวานด้วยนะฮะที่ส่งซุปฟ้ามาให้แล้วก็ donation มาให้ อีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยแล้วก็ทิวด้วยทิวให้กำลังเสริมมานะฮะใน donation นะฮะขอบคุณมากนะครับ โอเค เจ้าเรือนี่นะครับ PAN SPATIAL REDRUM เนี่ยเป็นแนวคิดของเรือพิฆาต hydrofoil ร่องหน วัตถุประสงค์หลักคือการค้นหาและทำลายเรือดำน้ำมันทำลายได้ดีมาก เรือสามารถเข้าถึงความเร็วสูงสุดได้เนื่องจาก hydrofoil ใต้น้ำซึ่งสร้างแรงยกและ ยกตัวเรือขึ้นเหนือผิวน้ำนะฮะช่วยลดแรงเสียดทานหรือแรงต้านทานทำให้มันลอยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงครับยกตัวเรือขึ้นทำให้ตัวเรือเนี่ยไม่เขาเรียกว่าไม่ทำให้มันต้านเกินไปนะฮะก็เหลือแค่โครงด้านข้างนะครับกระท่อตรงกลางเท่านั้นเองถือว่าเจ๋งมากเลยนะฮะแต่ถ้าเครื่องยนต์ hydrofoil นี่เจ๊งนี่คือจบเลยนะพังเลยนะครับ <laughs> โอเค เราไปลอง test อาวุธให้เพื่อนๆดูแล้วเราติดเซตนี้นะครับเป็นอัดมาก้า2 burst นะฮะปืน railgun นะฮะ RDR Launcher นะครับไตโคนนะฮะริม 200 ER นะครับริม 156A นะครับจะเป็นยังไง ไปดูคร่าวๆก่อนมาอธิบายเรื่อง damage นะฮะเปิดด้วยชุด missile ปืนใหญ่ปืนระเบิด แล้วก็อาวุธทั้งหมดที่มีนะครับยกเว้นเฮลิคอปเตอร์มาดูกัน damage เท่าไหร่ข้อเสียของลำนี้มีเรื่องเดียวคือ autogun ไม่มีนะฮะมาดูกันฮะ 180,000และโหลดว่องไวดูดิเสร็จแล้วอ่ะ แล้วยิงไม่โดนด้วย 160,000ยิงไม่โดนนะฮะ แล้วโหลดอย่างไวอ่ะ missile โหลดไม่ทันอ่ะ อ้าวแตกเลยโหดจัดปืนมีการโหลดแบบหน่วงอยู่นะฮะไม่ได้เร็วมากนะฮะ เป็นไง181,000ศัตรูมีร้องไงแบบพวกที่แบบ นี่แค่ปืนนี่ แล้วลองปืนอย่างเดียวสิ ปืน railgun นะฮะ damage เท่าไหร่ไปดูกัน 51,000เหรอโหลดเร็วอยู่นะ 46,000ไม่ติด critical ไง 52,000ติด critical ถือว่าเจ๋งปืนระเบิดครับ ปืนระเบิดแรงมากมันเป็นปืนระเบิดที่ใช้ทำลายเรือดำน้ำได้ดีมากนะฮะ โอ้ 51,162นะครับ2ครั้งแล้ว โอ้ใช้ได้ใช้ได้แล้วพอ damage ครบทุกชุดปุ๊บ โอ้โหyamato เกือบตายลองโดนมั้งฮะ โดนจะทำการโจมตีใส่ซัมวอลแล้วกันนะ ปืนกลกันครับ โอ้ Gatling แบบกระสุนออกตูดอ่ะเท่อย่างเท่ 23,000นะฮะ เป็นโดรนแบบไซโคลนแบบกรงกระรอกใครเคยเห็นกรงกระรอกก็จะคือเจ้านี่นั่นเอง นะ missile ครับ เป็นแบบกดอ๋อล็อกเป้านะฮะ 24,000นะฮะโอ้แรงเหมือนกันนะครับแล้วก็อันที่3เป็นแบบกดทีละชิ้นนะฮะ อุ้ยติด critical ได้ด้วย 45,000เลยเหรอ ลองอีกทีดิ โม้ปะเนี่ย อ้าวไม่เห็นนะ อ๋อไอ้นี่เขาปล่อย missile เฉยเลยพี่น้องงงเลยถึงก็ว่า 45,000ได้ไงเฮ้ยแต่โดรนบินง่ายมากเลย ประมาณ 50,000 มีตกน้ำด้วย ถ้าเราไม่เล็งดีๆมันตกน้ำแล้วเนี่ย อ๋อประมาณ 70,000 นี่แหละฮะ โอ้โดนยังทองอ่ะโดนยังเท่อ่ะ <laughs> สี skin โคตรเท่เลย มาก่อนไปเล่นให้ดูเรื่องอาวุธก่อนนะฮะ damage ของเจ้านี่นะครับจะยิงออกไป2นัดนะ damage 11,700 ติด critical ได้นะครับสามารถยิงไป2กระบอกนะฮะก็ทำให้ติด critical ได้ 50,000 กว่าเลยทีเดียวเจ้านี่ก็รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยชุดละประมาณ 25,740 นะฮะแต่เอายิงเข้าจริงนี่ก็คือประมาณ 50,000 กว่านะก็เฟี้ยวติด critical 20% นะฮะก็เจ้านี่ความเร็ว 971.9 นอตก็เร็วมากนะฮะแล้วก็เวลาบรรจุแค่ 5.74 พิสัย 17.3 กิโลโอเคปืน railgun หรือว่าปืนก๊อกน้ำหรือว่าปืนอะไรวะเนี่ย <laughs> GT 200อ่ะใช่แหละมันคือใช่นะฮะมันคือปืน railgun อะไรอ่านดิปืน railgun กระบอกเดียวการใช้วัตถุประสงค์ที่ทันสมัยทำให้ความยาวของลำกล้องเพิ่มขึ้นและน้ำหนักลดลงทำให้ปืน railgun มีความแม่นยำสูงและหมุนในแนวนอนได้เร็วขึ้นนะเนี่ยเจ๋งนะฮะต่อมานะครับเป็นปืนระเบิดนี่เลยเจ้านี่เลยเจ้านี่เลย RDR Launcher 200 มมนะฮะโอ้200 มมรูนิดเดียวเองโอเค200 มม ของเจ้านี่เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องกระทัดรัดสามารถใช้กับเรือดำน้ำใช้กับเรือดำน้ำและตอร์ปิโดได้อ๋อทำลายนะหมายทำลายเจ้า RDR Launcher เนี่ยลูกละ 3,770 นะฮะแล้วมันสามารถมีแรงกระจายได้ด้วยนะ33นะฮะระยะ100 เมตรความเร็ว 524.8 นอตแล้วก็เวลาบรรจุ 3.85 นะครับมีทั้งพิสัย 13 กิโล 22 ชุดยิงทีละ 6 นัดนะครับ burst หนึ่งอยู่ประมาณ 25,770 นะฮะ25,070 แต่เจ้านี่เนี่ยยิงทีเนี่ยเรือดำน้ำสะดุ้งจริงๆฮะ ผมไปไล่เรือดำน้ำมาแล้ว ต่อมาเจ้านี่เลยพระเอกของงานนะฮะ เจ้าไซโคนสนับสนุนการรบที่ดีมากนะฮะสำหรับไซโคนนะครับ คอนเซปต์ของเขาก็คือโดรนโจมตีทดลองที่มีไซโคโรเตอร์แกนนอนเป็นปีกแบบโรเตอร์เพื่อนำหน้าที่แบบยกขับเคลื่อนและควบคุมนะฮะสำหรับเจ้านี่เลยนะ ก็เจ้านี่แบบเป็นกรงกระรอกแบบโรเตอร์นะฮะ ความแข็งแกร่ง 8,450 นะฮะ ความเร็ว 70 นอตคล่องตัว 865 แล้วก็วิสัยเรดาร์ 9.6 โซน่า 2.4 นะฮะ มีทั้งหมด 3 เที่ยวบินเลยนะ ไม่ธรรมดานะฮะ ก็ burst หนึ่งของเจ้านี่เนี่ยทำไปได้จริงๆเนี่ย ก็เขาบอกว่าจะอยู่ประมาณ 70,000 ต่อ burst นะฮะ แต่ติดบ้างไม่ติดบ้างก็แล้วแต่เพื่อนใช้กันนะฮะ ต่อไปเป็นริม 200 ER นะฮะ เจ้านี่ติดอยู่ใน Constitution นะฮะ ใครเคยเล่น Constitution จะรู้ว่ามันป้องกัน damage ได้ burst ละ 3,705 705 เลยนะฮะ ก็ดีนะครับ ติดไว้ก็ดี ต่อมาเป็นริม 156A นะครับ ริม 156A นี่จะติดอยู่ในมายะนะฮะ มายะ ใครเคยเล่นมายะก็จะรู้ว่าเจ้าริม 156A เนี่ยติดอยู่ในมายะนะ ก็เฟี้ยวนะฮะเจ้านี่จะทำ damage ได้ burst ละ 2,000 นะครับ ติดรวมแรงกระจาย 130 ด้วยเนี่ยนะ ก็เฟี้ยวเลย ใครอยากได้ก็เจ้านี่มีครบทุกอย่าง ระบบป้องกันก็ที่ 1 นะครับ ระบบโจมตีก็ที่ 1 นะครับ ระบบล่องหนก็ที่ 1 ความเร็วก็ที่ 1 เลือดก็ระดับสูงนะฮะ โอ้ ผมบอกเลยทุกอย่างดีหมดสำหรับเจ้านี่แถมหายตัวได้ด้วย เราไปดู gameplay เพื่อไม่การเสียเวลานะว่าเจ้านี่โหดขนาดไหนนะ ไปดูกันครับเพื่อนๆ ไปกัน <laughs> มาแววมาแววขับเรือเล่นดีกว่าตึ๊ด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 อย่ายุ่ง ฉันจะขับเรือเล่น ใครมาวะน่ะใครว่าขับเรือมาอย่างนั้นวะน่ะ เอาไปแดกไป แตกเลย อย่างไว ฝั่งนู้นไม่ทำอะไรเลย แล้วเรือเราแม่งอย่างทองอ่ะ โคตรเท่เลยอยากได้ว่ะลายเนี่ย ลายแม่งอย่างเท่อะลายทองครับนอนๆจะถูกจะแพงขอทองไว้ก่อน หลบได้ไหม หาฉันไม่เจอ <laughs> ยิงยับยับยิงยับยับ ยิงยับยับ แอบอะไรกันฟิลิปปินส์ ยิงยับยับ หาย เก็บไปล้านหนึ่งแล้วอ่ะ ว่ามันดีเหมือนกันเนี่ย โอ้ไกลว่ะเฮ้ยทำไมฝั่งนู้นได้ยิงเขายังจม battleship ไม่ได้เลยว่ะ Missouri แต่จะเห็นก่อนไหม อุ้ยโดนด้วย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยคิดเลยเก่งจัดว่าลำนี้ เขาจะไม่รู้นะว่าเรายิงจากข้างหลัง แต่เขาไม่ทันสังเกต ยิงไปครับโอ้โหเนียนๆ ยิงจากข้างหลังเนียนๆ แล้วพวกหาไม่เจอ ยิงจากไหนวะ อารมณ์แบบมึงช่วยกูด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่โทษทีเพื่อนไม่ช่วยหรอก อ้าวไอ้นี่ เดี๋ยวไล่แท็กให้ครับ ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวพวกนี้ต้องแท็กเอง เดี๋ยวแท็กให้ไม่ขึ้นใช่ไหม ไม่ขึ้นใช่ไหม ไม่ขึ้นใช่ไหม รู้ไหมว่าเรือฉันน่ะความสามารถพิเศษคือทำลายเรือดำน้ำนะเว้ย คือฉันแรงมากอะแต่มันยิงไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย เออดิไม่ขึ้นใช่ไหมไม่ขึ้นใช่ไหม ไม่ขึ้นใช่ไหม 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 เรียบร้อยครับภารกิจเรา สำเร็จไปอีกหนึ่งลำเอานี่เราโดนลัดเหรอนะ โอ้เราทำ damage ขนาดนี้เรายังโดนลาดครับเพื่อนๆ ให้ตายเถอะ เรียบร้อยลองบีก็ลองบีเถอะ ช่วยนะฮะช่วย เรียบร้อยขิดไปหนึ่งลำนะฮะ โคตรแรงบอกเลยว่าโคตรแรง OP มาก โดนไปลูกหนึ่งผมว่าเราจะชนะนะโอ้ย easy บอกเลยว่า easy โอ้ my god มาเป็นทางนี้เราต้องไปซ้ายสุดเฮ้ย เขามี yamato วะเขามี CV คำนอน โอ้แรงด้วย แปลแล้วด้วยเรียบร้อยฉันสิ ว่าลายเลนแล้วไงอ่ะ ลายเลนแล้วไงครับ ลายเลนแล้วไง แล้วไงลายเลนอ่ะฮะแล้วไงอ่ะ ลายเลนแล้วไงฮือ เครื่องบินแม่งเป็นล้านเลยโหมันจอดต่อหน้าต่อหัวกูได้ด้วย ตามหามันหน่อยดิ กูจะแตกแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย หนีเราได้ไงวะ เดินหน้าหนีไปน้องเดินหน้าหนีไป เดินหน้าหนีไป เดินหน้าหนีไปน้อง เดินหน้าหนีไป เดินหน้าหนีไปน้องนี่ไงเดินหน้าหนีไป ไถแม่งให้หมด เดินหน้าหนีไปน้อง รู้จักเราน้อยไปแล้ว ของจริงมันเป็นอย่างนี้เว้ย ใครเขายอมกันฮะไอ้น้อง เออเอาไปแดกไปแดกไปแดก เออปล่อยฮอมาให้หมดน้อง มาเด้มาเด้ ปล่อยให้หมด รู้สึกไงบ้างครับ ว่าไงน้อง X51 ด้วย ไปไหนไรน้อง ว่าไงครับวัยรุ่น เออมาเด้ ไม่จอยเลยไม่จอยเลย ไม่จอยเลย นี่ไม่จอยไม่จอยมันยิงมาเหอะ ไม่สู้หรอก ใครก็สู้ตอนมันยิงมาเหอะ แอบต่อไป ว้ายของแรง ไอ้น้องของแรงอยู่นี่ ไอ้น้องของแรงอยู่นี่ ของแรงอยู่นี่ไอ้น้อง คิดจะวัดกับพี่มันเร็วไปน้อนเรียบร้อยฮะ ของจริงมันแบบนี้ โอ้โห เรือโหดๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมจะอ้อมไปข้างหลังแล้วไปเซตย่อเขานะฮะดูกันภารกิจผมจะสำเร็จหรือไม่ เขาจะรู้ตัวก่อนหรือไม่ รอดูนะฮะเช็คไปก่อนนะฮะไม่มีใครอยู่นะฮะโอเคเราน่าจะรอดสายตา เช็คมีอยู่ไหมไม่มีนะฮะโอ้ยิงกันยับยิงกันยับตอนแอบจนเจ็บจบเกมไหมนะ ว่าไงครับน้อนๆ เดี๋ยวฉันเสริมให้ เดี๋ยวพี่เสริมให้หมดตี้เลย เต็มเลยยอมซะดีๆน้อง ยอมซะดีๆน้อง พี่เก็บยกตี้เลย เก็บยกตี้เลยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เอาหวัดดี ไมเคิลมอนซู หวัดดีน้อง โอ้โหหมดตี้เลย เกลี้ยงเลย ความเก่งกาจของผมไม่ต้องพูดถึงนะว่ามันโหดขนาดไหนครับนั่นนอนเอาเป็นว่าก็เนี่ยแหละครับฝีมือของผมแล้วก็โดนลาดไป3ลำด้วยอย่างงงเลยอย่างงงเล ย นี่แหละครับความโหดของเจ้า PAN SPATIAL REDRUM นะฮะ เจ้านี่มันมีความสามารถในการ stealth เข้าไปโจมตีศัตรูทำลายเรือดำน้ำทำทุกอย่างได้เป็นกองหน้ากำลังเสริมกองหลักได้หมดเลยตัวเปิดตัวปั่นป่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยลำนี้มันต้องมีอยู่ในคลังสมบัติ ซึ่งคุณซื้อกันไม่ทันใช่ไหมไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเขาเปิด art coin ก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณ 20,000 art coin ได้ลำนี้เพราะมันเจ๋งจริงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าตอนไหนนะสำหรับใครไม่มีก็เตรียมเลยถ้ามันเข้ามาก็จับจ่ายใช้สอยเลยเพราะลำนี้มันดีจริง นี่ผมติดไปอาร์มาก้าโดยการโหลดเร็วด้วยยิ่งเฟี้ยวเลยนะฮะเพราะนั้นใครอยากได้ลำนี้มีครบทุกด้านทุกด้านจริงๆ แถมมันล่องหนด้วยนะฮะใครไม่มีนี่ถือว่าพลาดคุณพลาดเลยว่าเรือโหดอย่างนี้คุณไม่มีได้ยังไงในคลังนะครับสำหรับ EP นี้ผมก็ขอลากันไปก่อน ใครไม่มีก็ดูคลิปให้อิ่มนะฮะแล้วรอมันเปิดขายในตลาดแล้วก็จัดไปนะฮะสำหรับใครมีแล้วก็อย่าไปเสียใจนะฮะฝีมือคุณอาจจะยังไม่ถึงเข้าผมนี่ <laughs> เป็นไง หยอกครับหยอกอาจจะยังไม่เจอทีมที่ดีนะฮะคุณก็เลยเล่นไม่เกิดนะฮะสำหรับผมก็มาเล่นให้เพื่อนๆดูก่อนว่า PAN SPATIAL REDRUM เนี่ยมันดีจริงๆนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยรอบหน้าจะเป็นยักษ์141หรือว่ารีวิวของใหม่เลยเนี่ยรอติดตามก่อนนะฮะช่วงนี้เวลามีน้อยมากแต่พยายามคลิปมาให้ทุกคนเล่นทุกคนดูนะฮะแต่วันนี้ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืนสวัสดีครับ